Film Channel รายการนี้
ชุมชนละม้ายอุทิศ จัดงานสานสัมพันธ์วันปีใหม่ เพื่อรวบรวมพลังของชาวชุมชนให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความเข้มแข็งของคนในพื้นที่
ชุมชนแล้วก็
จัดขึ้นภายหลังวันเด็กแห่งชาติ
เก้าพัน นะครับเยียวยาเยียวยาตอนนี้ก็ยังมี
ในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ผมไปทานข้าวในตลาด กับถนนขับรถบนถนนก็ยังมีเถียงว่า
โดยมีประธานชุมชนละม้ายอุทิศ
ทำไมสามเขียวแล้วยังไม่ได้ตังค์ที
ให้การต้อนรับ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนราธิวาสอย่างอบอุ่น
นะครับแล้วก็ ส่งเข้าไป
ในโอกาสเข้าร่วมงานและพบกับพี่น้องประชาชน
หมื่นกว่า
บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเรียบง่ายเป็นกันเอง
ครัวเรือนหมื่นกว่าครัวเรือนก็เช่นเดียวกันนะครับ
เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุข
ก็ ก็ต้องไปร่วมกับทาง
และความร่วมมือของชาวชุมชน
ชุมชนเป็นพันเป็นโอ้เยอะมากครับ
สะท้อนถึงความผูกพันและพลังแห่งความสามัคคีที่ยังคงแน่นแฟ้นของชุมชนละม้ายอุทิศ
แล้วก็อีก การการ คิดว่า
ก็หลายชุมชนก็เริ่มจัดกันวันนี้ครับร่วมอุทิศบางนาคอะไรเริ่มเริ่มทยอยกันจัดนะครับ
เสื้อมานะครับเสื้อฟ้าฟ้าเราจะให้กันตามที่ลงทะเบียนมานะครับแต่ขอให้กติกาให้อยู่ในงานนะครับเราจะให้เสื้อไปนะครับเสื้อไปนะครับเสื้อสวยๆจากชุมชนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ถือถือโอกาสมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ทานขนมจีนแล้วก็ได้รับการสนับสนุนก็จากน้องฝนนะครับพี่ทิพย์อะไรพี่ทิพย์กล้วยบวชนะครับคณะกรรมการเราสนับสนุนมานะครับใครที่มีน้ำใจจะหยอดกล่องก็เรียนเชิญครับช่วยชุมชนนะครับชุมชนไม่มีรายได้อะไรนะครับนอกจากหาโครงการอะไรต่างๆมาช่วยผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยอะไรเงี้ยชุมชนเราก็ไม่มีตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ แล้วกิจกรรมวัน ขนมจาก ไหนนะพิซซ่าขอขอขอชมหน่อย
ชมหน่อย สนับสนุนสิบกิโลขอบคุณมากครับผมได้ข่าวว่าสักครู่เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีจะมาเยี่ยมพวกเราการก็เยอะคนก็เยอะพี่แอ๊จะมาพูดอะไรให้เราฟังนิดนึงในฐานะที่มาเป็นเกียรติของเราวันนี้นะครับเรียนเชิญพี่แอ๊ครับ
ให้สิบ อ่า พวกเรานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ประธานชุมชนบางนาครับวันนี้ก็ ทางประธาน ละไม้ ให้เกียรติ มีอะไรชุมชนไหนมีอะไรยังไงก็เราจะมาร่วมกันเพื่อมาปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำยังไงนะครับก็ขอให้พวกเรานะครับพวกเราก็ต้องตั้งมั่นนะครับตั้งมั่น เพื่อความสามัคคีในกลุ่มของ ชุมชน เก้า ชุมชนเก้า ชุมชนของจากละไม้ร่วมอุทิศแล้วก็ เก้าหนึ่งสอง แล้วก็ประชาภิรมย์นั่นนะครับร่วมมือกัน
พวกเรา
ชุมชนกับสมาชิกเนี่ยจะได้เดินหน้ากันต่อไปได้ให้ได้นะครับก็วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับขอให้โชคดีนะครับปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ชุมชน บางนาคนะครับวันนี้ขอเป็นให้เป็นบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะครับขนมจีนกำลังเดินทางมาครับกินขนมจีนแล้วก็ตามด้วยของหวานกล้วยบวชให้ชุมชนเรารักสามัคคีนะครับเหมือนที่พี่แอ๊ะบอกนะครับ มีความรักสามัคคีเข้มแข็งนะครับในสายตาของ เทศบาลคณะกรรมการต่างๆเขาเห็นว่าชุมชนเรานี่เป็นชุมชนที่ มีความเข้มแข็งสามัคคีแล้วก็ปลอดยาเสพติดเพราะว่าเราไม่มีวัยรุ่นเรามีแต่ผู้สูงอายุ แต่ผมขออนุญาตนำเรียนพวกเราว่านะฮะต่อไปนะครับอยากจะหาคนหนุ่มๆเข้ามาช่วยเป็นประธานกรรมการชุมชนบ้างนะครับรายงานผลงานให้เทศบาลด้วยว่าทำอะไรบ้างแต่ละเดือนนะครับได้พัฒนาชุมชนอะไรบ้างได้ไปวัดไปไหว้พระไปร่วมกฐินไป ทำพัฒนาให้กับชาวชุมชนอะไรบ้างนะครับหลักการง่ายๆประมาณหนึ่งปีกว่าๆจะหมดสมัยนะครับรวมทีมกันมาเลยครับก็ก็ ยินดีทุกคนครับ ก็อยากให้มาร่วมเพิ่มพลังรวมสามัคคีกันนะครับแต่ในส่วนของผมมันถือว่ามีเครือข่ายที่จะนำมาซึ่งชุมชนนะครับไม่ว่าน้ำท่วม มีเหตุอะไรต่างๆเนี่ย ผมในฐานะประธานชุมชนจะประสานคณะกรรมการแล้วก็เอาข้าวสารอาหารแห้งจากหน่วยคนนอกมานะครับมาเพื่อสนับสนุนพวกเรานี่เขาก็ ต้องช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวเขาแต่เราอายุมากก็ไม่รู้เขาจะช่วยเราแค่ไหนก็ก็ต้องทำใจนะครับ
ไม่ได้บุญไม่ได้บุญ เนาะ
ก็ได้รู้จักกับมีอะไรก็ที่จะแนะนำก็ยินดีนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการทำงานก็พร้อมนะครับสภ.เมืองแสงขวางพร้อมร่วมมือกับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ ต้องบอกเบอร์ติดต่อ ครับผมครับ
ก็ ก็ต้องไปร่วมกับทางชุมชนนะครับซึ่งทางเทศบาลในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเทศบาลเมืองนราธิวาสได้จัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพี่น้องเทศบาลได้จัดขึ้นก็วันนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสได้เข้าไปเป็นประธานนะครับแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนก็เข้าไปร่วมกัน หลังจากนั้นเมื่อวานก็มีการจัดวันเด็กของเทศบาลนะครับที่บริเวณ สวนรห้านะครับก็มากครับเมื่อวานเป็นเป็นพันเป็นโอ้เยอะมากครับการล็อกที่จะ ได้ คิดว่าจะให้มีส่วนร่วมในในการ ในที่เสร็จไปแล้วก็เรื่อง ไปเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ส่งเข้าไป หมื่นกว่า ครัวเรือน
ใครผ่านต้องลองสักคนซอยนี้นี้ดีจริงๆ แม่ค้าหน้าร้านใจดียิ้มหวานไม่มีเหนื่อยล้าซอยนี้มีชีวิตมีค่า ทั้งเช้าทั้งเย็นมีของให้กินไม่มีเบื่อใครได้มาจะลงรักเชื่อเธอ ของเราอะไรอยู่ตรงนี้ ละไมผิดคือแหล่งดีๆอาหารเด่นแต่รสชาติโดนใจ มากินเมื่อไรก็สุขทุกที ของลีลา
กระดาษเมื่อกี้ที่ ที่ค่ะ
แล้วต้องยกนิ้ว ของเราเราอยู่ตรงนี้ ละไมคิดคือของดีไก่ทอดไข่เจียวเต็ม Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด Film Channel รายการนี้